สวัสดีค่ะผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องบ้านนิยายศรีมาลา ก่อนไปฟังนิยายฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจให้ผู้เขียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้สนุกกับการฟังนิยายนะคะ เจ้าสาวเปื้อนฝุ่น ตอนที่ยี่สิบ ดูเอาเถอะ ขนาดรินอยู่ใกล้แค่เอื้อม ยังรู้สึกว่ายังใกล้ไม่พอ เขาต้องยับยั้งชั่งใจอย่างมาก ที่จะไม่ดึงลีลาเข้ามากอดเหมือนทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน พยายามจะไม่เผลอจูบเธอ ต่อหน้าคนอื่น หลังจากที่เคยจูบเธอมาแล้วหลายครั้ง รสชาติของริมฝีปากอวบอิ่ม ยังติดอยู่ที่ปลายลิ้นและหัวใจ การพาเธอไปพบครอบครัวจะช่วยเร่งสิ่งที่ต้องการให้เร็วขึ้น ลีลาต้องเป็นของเขาในไม่ช้าอย่างถูกต้อง เมื่อคืนได้หลับบ้างหรือเปล่า ดูลีหน้าโรยๆ ตรินถามพลางใช้มือข้างหนึ่งเชยคางเธอขึ้นสบสายตา เมื่อคืนลีนอนไม่ค่อยหลับค่ะ มีเรื่องให้ต้องคิด เรื่องไปบ้านผมเหรอ ด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเส้นเล็กด้วย ลีถามน้องเรื่องเมื่อวานหรือยังครับ เขาถามพร้อมช่วยหญิงสาวยกชามออกไปที่ห้องรับประทานอาหาร ลียังไม่ได้ถามค่ะ เมื่อคืนเส้นเล็กหลับไปเสียก่อน ว่าจะถามเช้านี้เหมือนกัน นอกจากเรื่องที่เส้นเล็กแอบออกไปนอกโรงเรียนกับนอกบ้านเมื่อวาน ยังมีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าครับ เส้นเล็กแอบแคะกระปุกเอาเงินในนั้นไปจนหมด ปกติลีจ่ายค่าอาหารที่โรงเรียนเป็นเทอม ทางโรงเรียนไม่อนุญาตให้เด็กอนุบาลซื้ออาหารกินเองนอกจากขนมหรือน้ำดื่ม แต่ลีก็จ่ายค่าขนมให้แกต่างหากทุกวัน เส้นเล็กจะเหลือเงินกลับมาหยอดกระปุกไม่ขาด พอปิดเทอม ลีจะพาน้องไปฝากเงินที่ธนาคาร อยากปลูกฝังให้น้องรู้จักการอดออมให้เป็นนิสัย การที่แกแอบเอาเงินในกระปุกออกไปโดยไม่บอกแบบนี้ ลีคงปล่อยไปไม่ได้ค่ะ งั้นคงรอไม่ได้แล้วล่ะ เราจะถามเส้นเล็ก ตอนไปส่งแกที่โรงเรียนเช้านี้เลย ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นจะได้แก้ไขได้ทันเวลา อย่างเช่น แกถูกใครที่โรงเรียนข่มขู่ หรือว่ามีใครหลอกให้เส้นเล็กเอาเงินไปให้หรือเปล่า ค่ะ ลีก็กลัวอย่างนั้นเหมือนกัน ตรินอาสาเป็นคนขับรถให้ลีลากับเส้นเล็ก เพราะเขาต้องไปทำธุระส่วนตัวที่อื่นต่อ เด็กชายนั่งเบาะหลัง มีกระเป๋านักเรียนวางข้างตัว ลีลานั่งเบาะข้างคนขับ หญิงสาวหันไปสบสายตากับชายหนุ่ม ก่อนจะเริ่มไต่ถามน้องชาย พี่มีบางอย่างจะถาม เส้นเล็กจำได้ไหม ว่าเคยสัญญากับแม่เอาไว้ว่าจะไม่โกหกพี่ ครับ เมื่อวานคุณครูประจำชั้นของเส้นเล็กเรียกพี่ไปพบ เล่าว่าเส้นเล็กแอบออกไปนอกรั้วโรงเรียน เด็กชายก้มหน้าหงุด มองมือตัวเองก่อนจะตอบเสียงอ่อย เออ เส้นเล็กบอกคุณครูไปแล้วนี่ครับ ว่าเส้นเล็กวิ่งตามลูกแมวออกไป แต่เส้นเล็กรู้ใช่ไหมว่าการทำแบบนั้นมันอันตราย ถ้าเกิดมีรถวิ่งมาชนเส้นเล็กเข้าจะเป็นยังไง หรือถ้ามีคนไม่ดีมาพบเส้นเล็กแล้วจับตัวไป จะมีใครช่วยได้ทัน รู้ครับ ต่อไปเส้นเล็กจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว แล้วก็อีกเรื่อง เส้นเล็กเป็นคนเอาเงินที่หยอดกระปุกไปใช่ไหมครับ เด็กชายเงยหน้าไปมองพี่สาวด้วยแววตาตกใจก่อนจะตอบเสียงอ่อย ครับ เส้นเล็กบอกพี่ได้ไหมครับว่าเอาเงินไปทำอะไร คือ เส้นเล็กเอาเงินไปให้ผู้ชายที่ไม่มีเงินซื้อข้าวกินครับ ลีลากับตรินหันมองสบตากันโดยไม่ได้นัดหมาย เส้นเล็กไม่พูดอะไรต่อซึ่งเป็นสิ่งผิดปกติ พอปกติแล้วเด็กชายไม่เคยหยุดพูดคุยในทุกเรื่อง หญิงสาวเชื่อว่าน้องชายต้องยังมีเรื่องปิดบังอยู่อีกแต่ไม่กล้าบอกอาจจะกลัวความผิดที่แอบออกไปนอกโรงเรียนและแอบแคะกระปุกเธอจะต้องรู้ให้ได้ว่าคนแปลกหน้าคนนั้นเป็นเพียงชายจรจัดที่ไม่มีเงินซื้อข้าวจริงอย่างที่น้องบอกหรือไม่ เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เธอนึกถึงนายจ้อยขึ้นมาแต่เขาถูกจับไปแล้วและเส้นเล็กก็เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่น้องชายจะสงสารเขา แล้วเส้นเล็กเอาเงินไปให้ผู้ชายคนนั้นที่ไหนครับ ที่หน้าบ้านครับ เส้นเล็กเจอเขาตอนพาจินกับมโนออกไปเดินเล่น เอาละในเมื่อเส้นเล็กทำไปเพราะสงสารก็เป็นเรื่องดี แต่พี่สั่งห้ามว่าต่อไปนี้เส้นเล็กห้ามพูดกับคนแปลกหน้าอีกเข้าใจไหมครับ ที่พี่ห้ามเพราะว่าการทำแบบนั้นมันอันตรายเส้นเล็กเข้าใจที่พี่พูดหรือเปล่า เด็กชายพยักหน้ารับปากทว่าลีลายังไม่ปักใจเชื่อตามที่น้องชายบอกหลังสังหรณ์บอกว่ามีอะไรมากกว่านั้นแต่ไม่อยากคาดคั้นน้องไปมากกว่านี้เกรงว่าน้องอาจกลัวความผิดจนไม่กล้าบอกเรื่องทุกอย่างกับเธออีก ลีลาเลิกงานครึ่งวันเพราะต้องกลับไปจัดกระเป๋าเดินทางไปภูเก็ต เธอเลือกเสื้อผ้าที่คิดว่าดูดีที่สุดในตู้และเหมาะสมกับการไปเที่ยวทะเล แต่ก็มีเสื้อผ้าอยู่ไม่มากส่วนใหญ่เป็นเสื้อยืดกับกางเกงยีนธรรมดาที่สำคัญเธอไม่เคยได้ไปเที่ยวทะเลเลยสักครั้งจะมีชุดเหล่านั้นได้อย่างไร หญิงสาวถึงกับไม่มั่นใจขึ้นมาเกรงว่าครอบครัวของตรินจะมองว่าเธอต่ำต้อยไม่เหมาะกับเขาความคิดนั้นทำให้หยุดจัดกระเป๋าเสียงรถหน้าบ้านเรียกให้เธอลุกขึ้นดูตรงหน้าต่างพบว่าเขากลับมาแล้วตรินหิ้วถุงกระดาษใบใหญ่หลายใบลงจากรถเดินเข้าบ้านทักทายป้ามาลีซึ่งนั่งดูซีรีส์เรื่องเมื่อวานอยู่ภายในห้องรับแขกเหมือนทุกวันจากนั้นจึงหยิบถุงกระดาษใบหนึ่งยื่นให้ หญิงสูงวัยผินหน้าจากหน้าจอทีวีรับของไปด้วยท่าทีแปลกใจก่อนจะเปิดดูสิ่งที่อยู่ในถุงนางยิ้มอย่างถูกใจกับของฝากและหันไปสนใจจอทีวีเช่นเดิม กลับมาแล้วเหรอคะแล้วนั่นถุงอะไรเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ ลีลาทักทายเมื่อลงมาข้างล่าง ผมไปซื้อของมา เจอของหลายอย่างที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับลีและเส้นเล็ก ก็เลยซื้อมาฝากครับ ทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ ลีลาเปิดถุงดูจนครบทุกใบ ในนั้นมีครีมบำรุงผิว ครีมกันแดด เสื้อผ้าผู้หญิงและของเด็กผู้ชาย เดาว่ามันต้องมีราคาแพง ถึงจะไม่เคยใช้ของแบรนด์เนมเหล่านั้น แต่ก็เคยเห็นชื่อแบรนด์พวกนั้นตอนที่มาริสาใส่ หญิงสาวรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้น เพราะรู้ว่าตรินคงกลัวคนอื่นจะมองเธอกับน้องไม่ดี หากลีลากับเส้นเล็กแต่งตัวมอซอไปพบคนในครอบครัวของเขา เหนือสิ่งอื่นใด เธอไม่อยากเอาเปรียบเขา ด้วยการให้ตรินซื้อข้าวของทุกอย่างให้ ขอบคุณนะคะ แต่ว่ามันเยอะเกินไป ทั้งหมดนี่คงแพงมาก ลีคงรับไว้ไม่ได้ค่ะ ผมรู้อยู่แล้วว่าลีต้องพูดแบบนี้ แต่ของก็ซื้อมาแล้ว ถ้าลีไม่เอาก็คงต้องเอาไปทิ้ง ผมเองก็ไม่มีน้องชายตัวเท่าเส้นเล็ก แถมใส่เสื้อผ้าพวกนี้ไม่ได้ด้วยสิ คุณตริน เธอเรียกเขาด้วยท่าทีไม่สบายใจ หญิงสูงวัย ซึ่งแม้สายตาจะดูที่หน้าจอทีวี ทว่าหูก็ฟังคนทั้งคู่อยู่จึงเอ่ยขึ้น คนเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้ก็รับไว้เถอะ จะคิดอะไรมาก คนเป็นแฟนกันซื้อของให้กัน อีกอย่างใจคอลีจะไปเที่ยวทะเล ทั้งที่ไม่มีชุดสำหรับเดินชายหาดเลยหรือ หรือว่าชุดที่มองแล้วน่าประทับใจ เวลาเจอหน้าว่าที่พ่อแม่สามีน่ะ คุณป้าคะ ลีกับคุณตรินเพิ่งจะคบกัน เรายังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นสักหน่อย คนพูดหน้าแดงก่ำ จริงกับคุณป้านะลี เราเป็นแฟนกัน ถ้าผมจะซื้อของให้แฟนตัวเองก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหาย เปิดโอกาสให้ผมได้ดูแลลีบ้างสิครับ ถ้าลีไม่สบายใจที่จะรับของจากผม ก็แค่ทำกับข้าวมื้อกลางวัน เลี้ยงผมก็พอครับ หญิงสาวได้แต่กรอกตาไปมา เมื่อหาข้อโต้แย้งมาสู้ไม่ได้ ทำกับข้าวเลี้ยงเขามื้อเดียว ราคาอย่างมากก็ไม่เกินห้าร้อยบาท แต่ข้าวของที่ตรินซื้อมาให้ ทั้งหมดนั่นราคาราวๆสองหมื่น ยิ่งเมื่อเปิดดูถุงชุดว่ายน้ำ หญิงสาวก็ถึงกับหน้าแดงเข้าไปใหญ่ เขาซื้อมาตั้งสองชุด เมื่อลองหยิบดู เธอคิดว่าจะไม่ยอมใส่มันแน่ บิกินี่ตัวเล็กๆสองชิ้น แต่ราคาแพงพอกับเสื้อผ้าธรรมดา ใส่แล้วก็เหมือนไม่ใส่อะไร เธอยอมอยู่บนฝั่งแทนการลงทะเลดีกว่า การเดินทางด้วยเครื่องบินเป็นครั้งแรก สร้างความตื่นเต้นให้กับสองพี่น้องไม่น้อย ตรินเลือกเที่ยวบินเที่ยวสุดท้ายของคืนวันศุกร์ เพราะภูเก็ตเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวนิยมไปพักตากอากาศ เที่ยวบินในตอนกลางวันจึงเต็มหมด เด็กชายตื่นเต้นจนไม่ง่วงเลย ทั้งที่โดยปกติแล้วเวลาเที่ยงคืนจะเป็นเวลาที่เส้นเล็กหลับไปแล้วหลายชั่วโมงด้วยซ้ำ แต่เด็กชายก็ถามโน่นถามนี่ตรินตลอดเวลาที่อยู่บนเครื่อง กระทั่งเวลาไม่ถึงชั่วโมง ทุกคนก็ไปถึงจุดหมายปลายทาง ตรินให้ลีลากับน้องพักที่ห้องพักของตัวเองในโรงแรม แทนการไปพักที่บ้าน เพราะไม่อยากให้หญิงสาวรู้สึกอึดอัด อีกทั้งการพักที่โรงแรมจะเป็นส่วนตัวมากกว่า เขาคาดว่าบรรดาญาติและคนที่ไม่ใช่ญาติแต่ทำตัวเหมือนญาติอาจซักฟอกเขาเรื่องลีลามากมาย เขาเคยพามาริสามาที่บ้านแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นทำเอาเธอไม่อยากไปบ้านเขาอีกเลย เขาไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับลีลา ตรินไม่ได้บอกครอบครัวถึงการเดินทางกลับมาบ้าน เพราะต้องการให้ทุกคนแปลกใจ แต่การกลับมาครั้งนี้ของเขาคงไม่ใช่เรื่องที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจได้มากกว่า การที่เขาพาลีลามาแนะนำให้ครอบครัวรู้จักในฐานะคนรัก ชายหนุ่มมั่นใจว่า มารดาจะชอบลีลาได้ไม่ยาก เพราะเขากับแม่มีอะไรที่เหมือนกันหลายอย่าง แม้แต่ความชอบส่วนตัว ตอนอยู่ที่นี่ ผมอยากให้ลีกับน้องพักที่โรงแรม เขาบอกเมื่อเข้าไปในห้องพักส่วนตัว แล้วคุณตรินจะไปพักที่ไหนคะ คืนนี้ดึกแล้ว ผมจะพักกับลีที่นี่ แต่จะนอนที่โซฟา ส่วนวันพรุ่งนี้ผมคงต้องกลับไปนอนที่บ้าน ไม่อย่างนั้นคุณพ่อคุณแม่จะเคืองเอา เดี๋ยวจะพาน้อยใจว่าลูกชายหลงแฟนจนลืมท่าน ลีลาไม่สบายใจ เมื่อรู้ว่าตัวเองทำให้ตรินต้องลำบากไปนอนโซฟา ส่วนเธอกับน้องชายนอนสบายบนเตียง จึงขอเป็นคนไปนอนโซฟาเอง แต่เป็นตายอย่างไรสุภาพบุรุษอย่างตรินก็ไม่มีทางยอม ท้ายที่สุดทั้งคู่จึงต้องนอนบนเตียงเดียวกัน โดยมีเด็กชายนอนตรงกลาง ทั้งที่เหนื่อยจนลืมตาไม่ขึ้น แต่ลีลาก็หลับไม่ลง เพราะรู้สึกตลอดเวลาว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังมองอยู่ ตรินจะกลับไปนอนที่บ้านก็ได้ แต่เลือกจะอยู่กับเธอต่อที่โรงแรม เขาคงอยู่ห่างเธอไม่ได้อีกแล้วเสียกระมัง เพียงแค่คิดว่าจะต้องแยกกันชั่วขณะ ก็คิดถึงเสียอย่างนั้น จึงแซงบอกว่ามันดึกเกินไปที่จะกลับบ้านตอนนี้ ทั้งที่จริงบ้านก็อยู่ห่างจากโรงแรมไม่ไกลนัก ชายหนุ่มเริ่มคิดหนัก หากถึงเวลาที่หญิงสาวต้องกลับกรุงเทพ เขาจะทนคิดถึงเธอได้มากแค่ไหน หวั่นใจเหลือเกินว่าอาจต้องวิ่งแร่ตามเธอไปแทบไม่ทัน ใจที่ร้อนไม่สมกับวัย ทำให้ตรินคิดไม่ตก เขาจะทำอย่างไรให้ลีลายอมแต่งงานกับเขาโดยเร็วที่สุด ตรินดูออกว่าลีลารักเขา แต่ด้วยระยะเวลาที่ทั้งคู่เพิ่งเริ่มคบกันยังน้อยเกินไป เธอคงไม่ยอมแต่งงานกับเขาง่ายๆเป็นแน่ หญิงสาวคงบอกให้รอไปอีกหน่อย อาจจะหนึ่งปี สองปีหรือจนกว่าเธอจะเรียนจบ ให้ตายเถอะ ถ้าต้องรอนานถึงขนาดนั้นทายว่าเขาคงอกแตกตายเสียก่อน ใจไม่อยากรอถึงพรุ่งนี้ อยากให้ตอนนี้เป็นเวลาส่งตัวเข้าหอเสียด้วยซ้ำ ชายหนุ่มถอนหายใจหนักหน่วงในความมืดสลัว เอามือกายหน้าผาก เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ใจร้อนจนมองทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจไปเสียหมด แต่คงทำอะไรไม่ได้มากกว่าการรอ แสงไฟหัวเตียงสว่างขึ้น นอนไม่หลับหรอคะ ผมทำให้ลีตื่นเหรอครับ ไม่ใช่หรอกค่ะ ลียังนอนไม่หลับ แปลกที่เหรอครับ งั้นขยับมานอนตรงนี้ ตรินตบที่นอนข้างๆตัว เห็นสีหน้าดูลังเลของหญิงสาว จึงรู้ว่าเธอกลัว อยากทำให้เธอวางใจในตัวเขา คือเราจะไม่ ผมแค่อยากนอนกอดลีได้ไหมครับ ลีลาได้แต่กระพริบตาปริบๆ ใจอยากจะโผล่เข้าหาอ้อมกอดแข็งแกร่งเร็วๆเสียด้วยซ้ำ ด้วยความกระดากอายจึงได้แต่ลังเล กระทั่งเห็นเขาขยับตัว อุ้มเส้นเล็กไปนอนแทนที่เขา จากนั้นร่างใหญ่ก็เคลื่อนตัวเข้ามาหาเธอ จนบ่าหนาชนกับไหล่บอบบาง เธอไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ ผู้ชายเงียบขรึม ดูสุภาพใจดี ใครจะคิดว่าแท้ที่จริงแล้ว เอาแต่ใจตัวเองก็เป็นด้วย เขาดึงหมอนที่เธอหนุนอยู่ออก ยกศีรษะเธอขึ้นไปหนุนแขนเขาแทนเสียอย่างนั้น คุณตริน เราทั้งคู่จะได้หลับกันเสียทีไงครับ จะหลับได้ยังไงคะ คืนนอนทั้งแบบนี้ คุณคงได้เหน็บกินแขนกันพอดี งั้น จูบก่อนนอน น่าจะเป็นวิธีที่ทำให้เราสองคนหลับสนิทได้ทั้งคืนนะครับ ประโยคที่เขาพูดเหมือนจะหลอมละลายเธอ ให้ตายเถอะ ตอนที่เขาจูบเธอที่คอนโด ลีลายังไม่อยากให้เขาหยุด แล้วนี่ตรินจะจูบเธอบนเตียงนอน เธอจะต้านทานเขาได้มากแค่ไหน ถึงเขาจะเป็นสุภาพบุรุษ แต่เชื่อเธอว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ปากเขาสัมผัสกับปากเธอ ทุกสิ่งที่เธอกำลังพยายามควบคุมเอาไว้คงขาดสะบั้น ดีไม่ดี เธออาจเป็นฝ่ายเร่งเร้าเขาก็เป็นได้ ลีลา อยากโทษฮอร์โมนในร่างกายที่ทำให้รู้สึกอย่างนั้น แต่สิ่งที่กระตุ้นเคมีในร่างกายของเธอคือหัวใจต่างหาก เมื่อวงแขนแกร่งกระชับร่างแน่นขึ้น ใบหน้าหล่อเหลาเคลื่อนเข้าใกล้ กระทั่งปากหยักสวยสัมผัสกับปากเธอ หญิงสาวก็อ่อนระทวยในอ้อมกอด ก็จูบเธอราวกับว่าขาดมันไม่ได้ ลิ้นพัวพันในปาก ลึกจนสมองพล่ามัวไปด้วยหมอกควันแห่งราคะ ร่างกายโอนอ่อนตามใจเขา มือใหญ่ปัดปายไปตามแผ่นหลังบอบบาง ก่อนจะมุดหายเข้าไปใต้ชายเสื้อ เธอไม่อยากขยับ และไม่ต้องการให้เขาหยุด แม้จะรู้ว่าหากปล่อยให้เขาทำตามอำเภอใจจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เนื้อตัวที่กำลังเบียดเสียดใกล้ชิด รับรู้ถึงความแกร่งชันกึ่งกลางร่างของเขา ร่างกายเริ่มสั่นสะท้าน ความหวาดหวั่นก่อกินใจเธอ แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ กระทั่งปากร้อน ซึ่งจูบซับไปทั่วเนื้อตัวของเธอหยุดนิ่ง เธอได้ยินเสียงถอนหายใจยาวอย่างหักห้ามใจ ก่อนกดจุมพิตที่แก้ม และเอ่ยเสียงกระซิบข้างหูแผ่วเบา หลับเสีย แม่หนูน้อย หญิงสาวหลับตาตามที่เขาบอก และหลับไปในที่สุดในอ้อมกอดอบอุ่นตลอดทั้งคืน แม้ว่าห้องพักจะอยู่ชั้นสูงสุดของโรงแรม ทว่าเสียงคลื่นที่ซัดสาดตรงชายหาดยังดังมาให้ได้ยิน ปลุกให้ลีลาลืมตาตื่นตอนเช้ามืด เธอไม่กล้าขยับตัว เกรงว่าเจ้าของอ้อมแขนที่รัดเอาไว้ทั้งคืนจะตื่น หญิงสาวเป็นห่วงเขา ตรินกอดเธอเอาไว้ทั้งคืน ป่านนี้แขนเขาคงเป็นเหน็บแย่ เขายังหลับไม่รู้สึกทุกข์ร้อนแต่อย่างใด แต่เธอคงนอนทับเขาอยู่เช่นเดิมไม่ได้ จึงพยายามขยับตัวให้หลุดจากอ้อมกอดของเขา ทำไมรีบตื่นล่ะครับ ตรินถามขึ้นขณะที่ตายังหลับ ยื่นมือไปเปิดโคมไฟบนโต๊ะข้างหัวเตียง ห้องจึงสว่างขึ้น จึงลืมตาหยิบมือถือมากดดูเวลา ก่อนทิ้งศีรษะลงบนหมอนตามเดิม เพิ่งตีห้ากว่า เช้านี้ลีไม่ต้องทำอาหารเช้า นอนต่ออีกหน่อยนะครับ เขาหลับตาลงและกอดหญิงสาวแน่น ลีเคยตื่นเวลานี้ทุกวัน ให้นอนต่อคงนอนไม่หลับหรอกค่ะ ไหนๆก็ตื่นแล้ว ขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ งั้นลีไปล้างหน้าล้างตาก็พอครับ อย่าเพิ่งรีบอาบน้ำ ผมจะพาลีไปดูอะไรหน่อย เขาปล่อยหญิงสาวลุกจากอ้อมกอด แต่สายตายังมองตามการเคลื่อนไหวของเธอทุกย่างก้าว ตรินรักความรู้สึกนี้ มีความสุขเมื่อลืมตาตื่นในตอนเช้า มีลีลาอยู่บนเตียงด้วย ชอบที่ได้มองหญิงสาวตลอดเวลา อยากทำอะไรให้เธอประทับใจ แต่เธอไม่เหมือนผู้หญิงหลายคนที่เขารู้จัก ลีลาไม่เรียกร้องอะไรเลย กลับกัน เธอขอแต่จะปฏิเสธสิ่งที่เขามอบให้ ชายหนุ่มจึงคิดว่าสิ่งที่จะทำให้หญิงสาวประทับใจนั้นคงไม่ใช่สิ่งของ ลีลาหายเข้าไปในห้องน้ำไม่นานนักจึงกลับออกมา ด้วยท่าทางสดชื่นหลังจากได้ล้างหน้าล้างตา ตรินจึงขอเข้าไปห้องน้ำทำธุระส่วนตัวบ้าง แต่ไม่ลืมหันไปห่มผ้าให้เด็กชายก่อนจะลงจากเตียง ลีลามองภาพนั้นด้วยความประทับใจ จะมีผู้ชายสักกี่คนที่จะยอมรับผู้หญิงที่แต่งงานมาแล้ว แถมยังมีน้องชายเป็นภาระ ตรินมองข้ามสิ่งเหล่านั้น เขาเอ็นดูน้องชายเธอมาก เธอโตพอที่จะมองออกว่าทุกสิ่งที่เขาทำหาใช่การเสแสร้ง แต่เขาทำทุกอย่างด้วยหัวใจ เมื่อตรินให้ใจกับเธอลีลาจึงมอบหัวใจตอบแทนเขาเช่นกัน ห้านาทีต่อมา ร่างสูงใหญ่ก็เดินตรงมาหาลีลาที่กำลังยืนมองน้องชายอยู่บนเตียง ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงก็ก้มลงช้อนร่างเธอขึ้นไปอุ้มหญิงสาวตกใจจึงเกือบร้องออกมาแต่เกรงน้องจะตื่นจึงกลั้นเสียงเอาไว้เสียก่อนมองหน้าเขาด้วยท่าทีงุนงง ไม่ต้องตกใจ ผมจะพาลีไปดูอะไรหน่อยแค่นั้น รับรองว่าลีต้องชอบแน่ คุณตรินจะพาลีไปไหนล่ะคะ แล้วเราจะไปทั้งชุดนอนอย่างนี้เหรอ งั้นเอาผ้าห่มผืนเล็กไปด้วยแล้วกัน เช้าขนาดนี้อากาศยังเย็นอยู่ เขาไม่หยิบผ้าห่มเองเนื่องจากอ้อมแขนมีร่างของหญิงสาวอยู่แต่ย่อตัวลงพอให้ลีลายื่นมือไปดึงผ้าห่มผืนเล็กตรงปลายเตียงได้จากนั้นจึงอุ้มเธอเดินดุมๆไปที่ระเบียง เมื่อประตูเปิดออกลมทะเลก็พัดมาปะทะใบหน้าอากาศด้านนอกเย็นกว่าในห้องอย่างที่เขาคิด มันเป็นสิ่งที่ไม่มีในกรุงเทพ แม้แสงภายนอกจะยังมืดสลัวแต่พอมองเห็นน้ำทะเลสีฟ้าตัดกับชายหาดสีขาวด้านล่างจากแสงไฟของทางโรงแรมซึ่งส่องสว่างอยู่ทั่วบริเวณ ลีลาไม่เคยมาในที่แบบนี้ทำเอาเธออยากขอบคุณเขาตรินไม่ยอมปล่อยลีลาลงยืนกับพื้น ตัวเขานั่งบนเก้าอี้ผ้าใบซึ่งกางไว้อยู่แล้วตรงระเบียงโดยให้เธอนั่งบนตักความใกล้ชิดทำให้เนื้อตัวของเธอเสียดสีกับเขาไปแทบทุกส่วน ไม่ต้องเสียเวลามาเขินอายอีกแล้วในยามนี้เพราะเมื่อคืนเธอนอนในอ้อมกอดเขามาแล้วทั้งคืนแถมก่อนนอนเขาจูบเธอจนหัวหมุนไปหลายตลบก่อนจะหลับสนิทจนถึงเช้าลีลาแอบคิดซุกซนว่าบางทีหากคืนไหนเธอนอนไม่หลับอาจขอให้เขาจูบก่อนนอนก็เป็นได้ ลมพัดโชยมาเป็นละลอกแม้จะมีอ้อมกอดที่อบอุ่นหากความหนาวเหน็บก็ยังแทรกซึมเข้าไปในผิวกายจนต้องห่อตัวตรินหยิบผ้าห่มในมือเธอขยับตัวเพื่อคลี่ผ้าผืนใหญ่บนแผ่นหลังของเขาจากนั้นจึงกระชับอ้อมกอดรัดร่างหญิงสาวแน่นขึ้นพร้อมกับผ้าห่ม ทั้งผ้าและอ้อมแขนช่วยขับไล่ความหนาวเย็นไปจากเธอจนหมดสิ้น อุ่นขึ้นไหมครับ ดีมากค่ะ แล้วไหนล่ะคะที่คุณตรินบอกว่าอยากให้ลีดู หรือว่าจะเป็นชายหาดข้างล่างนั่น ยังไม่ใช่ตอนนี้รออีกสักพัก แต่ช่วงเวลาที่รอเรามาทำตัวให้อุ่นขึ้นมากกว่านี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็อุ่นแล้วนี่คะ เธอมองตาเขาอย่างสงสัย แต่ผมยังรู้สึกหนาวอยู่เลย จูบน่าจะช่วยได้ครับ แม้แสงสว่างจะยังสลัวลางแต่ถ้ามองให้ดีจะเห็นว่าแก้มของเธอแดงระเรื่อขึ้นมาอย่างทันตาเห็นหญิงสาวคิดอย่างขันขันว่าจูบของเขานี่ช่างช่วยได้หลายอย่างเสียจริงนอกจากจะเป็นยานอนหลับแล้วจูบยังช่วยขับไล่ความหนาวได้อีกด้วยแต่ลีลาจะปฏิเสธเขาได้อย่างไร ในเมื่อเวลานี้ลิ้นของเขาก็เข้ามาอยู่ในปากเธอเสียแล้ว การเคลื่อนไหวของมัน เร่งเลือดในกายให้ร้อนระอุ คงเป็นสิ่งนี้สินะ ที่ไล่ความหนาวเย็นได้ สองแขนยกขึ้นไปโอบรอบลำคอเขาเมื่อไรมิอาจรู้ได้ แม้เสียงเกลียวขึ้นด้านล่างยังคงซัดสาด หากแต่ ลีลากลับได้ยินเพียงเสียงดังพลิ้วแผ่วคล้ายล่องลอยมาจากไกลแสนไกล เพราะยามนี้จูบไล่ความหนาวกำลังเล่นงานเธออย่างหนักจนสมองพล่าเลือน ลิ้นนุ่มยังคงหลอกล่อให้ลุ่มหลงด้วยการแทรกลึกเข้าไปด้านใน ปัดป่าไปทั่วเพดานปากหญิงสาวได้ยินเสียงเขาคลางตามอย่างถูกใจ กลิ่นยาสีฟันหลอดเดียวกับที่เธอใช้แปรงฟันเมื่อเช้ายังติดอยู่ในปากมือใหญ่เริ่มซุกซนลูบไล้ไปตามเรียวแขนก่อนจะวกเข้าไปใต้ชายเสื้อมืออุ่นสัมผัสผิวหน้าท้องแผ่วเบาเรียกสติหญิงสาวกลับคืนมาเธอคืนตัวทัดทานก่อนที่เขาและเธอจะถลำลึกไปมากกว่านี้ คุณตรินคะ อย่าค่ะ ผมรู้ ผมรู้แม่หนูน้อย รู้ว่ายังไม่ถึงเวลา เขาว่าและกดจูบที่กระหม่อมเธอแผ่วเบาอย่างตัดใจ สิ่งที่ผมอยากให้ลีเห็นจะได้เวลามาแล้ว หลับตาก่อนสิครับ รอให้ผมนับหนึ่งถึงห้าแล้วค่อยลืมตานะ เอาละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้ก็ลืมตาได้แล้วครับ หญิงสาวเปิดเปลือกตาขึ้นว้าว สวยจังเลยค่ะพระอาทิตย์ดวงโตที่สุดตั้งแต่ลีลาเคยเห็นค่อยๆโผล่พ้นขึ้นมาจากเส้นโค้งน้ำที่มองเห็นอยู่ไกลลิบ ความสวยของมันดึงดูดให้เธอลุกจากตักเขาไปยืนเกาะเหล็กกั้นริมระเบียงโดยมีร่างสูงใหญ่เดินตามไป เขาโอบกอดเธอจากด้านหลังดื่มด่ำกับภาพพระอาทิตย์ขึ้นอันงดงามตรงหน้าไปพร้อมกับเธอด้วยใจเปี่ยมสุข ชอบไหมครับ ชอบค่ะ สวยมาก ลีไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยที่กรุงเทพมีแต่ตึกสูงๆจนบังพระอาทิตย์มิด ชีวิตในเมืองทำให้ต้องรีบเร่งจนไม่มีเวลาหยุดพักที่จะมองมันลีอยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้กับผมทุกวันไหมครับ เธอหันหน้ามาหาเขาและตอบพร้อมรอยยิ้มอยากสิคะ ลีชอบที่นี่มากตรินเชยคางเธอขึ้นประสานสายตานิ่งนาน ผมรักลี แต่งงานกับผมนะครับ ลีลานิ่งงานไปชั่วครู่ ก่อนน้ำตาจะเอ่อตรงขอบตา เธอไม่ได้หูฝาดหรือนอนละเมอเดินออกมาข้างนอกนี่แต่มั่นใจว่าเมื่อสักครู่ตรินขอเธอแต่งงานช่างเป็นการขอแต่งงานที่โรแมนติกที่สุด เขาต้อนรับวันใหม่ของเธอด้วยจูบที่ทำเอาเกือบสลบสลายแทบเท้าก่อนพามาดูภาพพระอาทิตย์ขึ้นที่งดงามคุณตริน ครับว่าไง ผมรอฟังอยู่นะครับ ลี ลีจะแต่งงานกับคุณค่ะ แม่หนูน้อย ผมรักลี ลีก็รักคุณค่ะ ตรินดึงเธอมากอดระดมจูบไปทั้งใบหน้าก็ยอมรับว่าทั้งรักและหลงหญิงสาวมากรักมากจนไม่อยากปล่อยให้อยู่ห่างตัวหากเขาเห็นแก่ตัวมากกว่านี้คงคิดรวบหัวรวบหางเธอเสียตอนนี้เพื่อเธอจะได้เป็นของเขาเร็วๆเขากดจูบแนบขมับเธอก่อนจะถาม ไหน เล่าให้ฟังสิว่า ลีเริ่มรักผมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ คุณตรินอย่าหัวเราะนะคะ ถ้าลีจะบอกว่าแอบรักคุณข้างเดียวมาตั้งแต่เป็นเด็ก ตอนที่คุณเดินชนลีหน้าห้องอาจารย์เมื่อหลายปีก่อน บอกไปแล้วก็ซบหน้ากับอกเขา ติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ